ติดต่อผู้ใช้ของระบบ YouTube 0 นาที
สวัสดีทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป ติดตั้ง Text Your Speech ตัวหนึ่ง คือ Smart Voice TTS นะคะ เป็นแบบประหยัดพื้นที่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปใน ลิงก์ที่เพื่อนส่งให้เราไว้ จะเก็บไว้ในไหนก็ได้นะคะ ส่วน เราเก็บไว้ใน Drive นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Drive กันเลย
หน้าจอหลักปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติม
เข้าไปที่แอป Drive นะคะ
อินเสียงวิทยุ ไร เพิ่มแรงปฏิทินหน้าโทรศัพท์ตัวเปลี่ยนหัวใจและการไร ไร Google ไร
แล้วไปหาลิงก์ที่ชื่อว่า Vocalizer X แบบประหยัดพื้นที่ zip นะคะ มีลิงก์หลายลิงก์นะคะ ขอโทษนะคะ ต้องเลื่อนหาก่อน
รวมแอปพลิเคชัน 2000 Voice YouTube การดำอยู่การดำเนินการเพิ่มลองดู Talk Assistant Talk การดำเนิน Skip As Pro Vision Voice Over การ Assistant Smart Voice Vocalizer Smart Voice Vocalizer F 10 ไฟล์ 10 Voice Assistant 5 การดำ Vocalizer Vocalizer X การ Assistant Vocalizer X การดำเนินการเพิ่มเติม การดำเนินการ Voice Over 7 F Android Vision 10 ไฟล์ การดำเนินการ Vocalizer X Smart Voice Vocalizer F 10 ไฟล์ 10 Voice Assistant 5 เสียงของ Vocal Talk Back 8 Talk Back Talk Back Talk Back มาจะมี Vocalizer X แบบประหยัดพื้นที่ 10 ไฟล์ 10 แชร์แล้วแถว 21 คอลัมน์ 1
นี่นะคะ Vocalizer X แบบประหยัดพื้นที่ zip นะคะ
การดำ Vocalizer X แบบประหยัดพื้นที่ 10 ไฟล์ 10 แชร์แล้ว
โอเค แล้วเราก็แตะเข้าไปตรงนี้
กำลังเปิด Vocalizer X แบบประหยัดพื้นที่ 10 โหลดแล้ว 0.01 จาก 123 เมกะไบต์ 0%
รอโหลดค่ะ
โหลดแล้ว 38.3 จาก 123 เมกะไบต์ 30
อันนี้เป็น Smart Voice แบบประหยัดพื้นที่นะคะ
โหลดแล้ว 87.3 จาก 123 เมกะไบต์ 70% ไรโปรแกรมดูคลังเก็บถาวรกลับปุ่ม Vocalizer X แบบประหยัดพื้นที่10
ให้ไปหาคำว่าแยกไฟล์ทั้งหมดค่ะ
แยกไฟล์ตัวเลือกเพิ่มแยกไฟล์ทั้งหมด เลือกที่เก็บบันทึกสำหรับแยกไฟล์ไอคอนที่จะเก็บข้อมูลหลัก1จาก2
เลือกที่เก็บสำหรับแยกไฟล์ให้เลือกที่ที่จัดเก็บข้อมูลหลักค่ะ
ไอคอนที่จะเก็บข้อมูลหลัก ที่จะเก็บข้อมูลหลักไอคอนปุ่มอยู่นอกรายชื่อ
ให้ไปหาคำว่าแยกไฟล์ที่นี่
แยกไฟล์ที่นี่ตรวจจัดการไฟล์บวกกำลังทำงานกำลังแยกไฟล์สินธนายาฟู155 M R 22 270 06 140 เมกะไบต์142 เมกะไบต์ตัวเลือกเพิ่ม
เมื่อแยกไฟล์เสร็จแล้วก็ให้ไปหาโฟลเดอร์ Vocalizer X นะคะ มันจะอ่านว่าไอคอน Vocalizer X 3 รายการ
Vocalize ไอคอน Vocalizer X 3 รายการวันที่ 1 พฤศจิกายน 2018 กลับปุ่ม Vocalizer แยกไฟล์ตัวเลือกเพิ่มเติม Root Vocalizer X ไอคอน Inu 1 Languages 1 รายการ
ให้ไปหาไอคอน
8 2
เอ้ย ให้ไปหา ขอโทษค่ะ ให้ไปหา Smart Voice .apk นะคะ Smart Voice อันนี้มันเป็นเวอร์ชัน2 นะคะ 2 จุดอะไรสักอย่าง
ไอ Smart Voice 2 8 1 APK 14
Smart Voice 281 นะคะ
ไอ Smart Voice 2 8 1 APK ตรวจจัดการไฟล์บวกกำลังทำงานกำลังดาวน์โหลด Smart Voice 2 8 1 APK โปรแกรมดูคลังเก็บถาวรโปรแกรมคุณต้องการติดอ่านเนื้อหาคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่แอปพลิเคชันจะเข้าถึง
คุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่ก็กดติดตั้งไปเลยนะคะ
ติดตั้งปุ่มโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ Smart Voice โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ Smart Voice ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จสิ้นปุ่มโปรแกรมดูคลังเก็บถาวร Smart Voice 2 8 1 APK
ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ออกมาหน้าหลักนะคะ หาแอป Smart Voice ค่ะ ไปตั้งค่ากัน
หน้าแรกปุ่มหน้าจอหลัก1หน้าหลัก3สร้างอีกคนอาร์หน้าหลัก8 Gmail
แป๊บนึงนะ
Google Like มาเน็ต Play 3 Skip Ash Pro Smart Voice
Smart Voice นะคะ
Smart Voice นำทางขึ้นปุ่ม
ให้ไปหาคำว่า Smart Voice Setting
Smart Voice Immediate Voice Switch Setting
หาคำว่า Setting
นำทางขึ้นปุ่ม
ไปหาคำว่า General Setting
Smart Refresh Voices List General Setting 1 General Setting นำทางขึ้น General Refresh Voices List
ไปหาคำว่า Emoticon นะคะ ให้แตะเลือกไว้
อีคาโนเอ็มอาร์ทิเคิลไม่ได้อิมีเดียอีคาโนเอ็มอาร์ทิเคิลไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย1จาก3เลือกไว้
โอเค แล้วก็กดย้อนกลับแล้วไปหา Voice Assistant นะคะ
กลับปุ่ม Smart Voice Setting General Voices Assistant 2 Voices Assistant นำทางขึ้นปุ่ม
ไปหา Phone Number ค่ะ
รัสเซีย รัสเซีย ไทย Images Pronunciation Preset Numbers Pronunciation Voice การแจ้งเตือน Preset Numbers
ให้ไปเลือกภาษาที่คุณชอบนะคะ มีไทยกัญญา มีเอวา มีโรบอทรัสเซียนะคะ ก็ไปเลือก อันนี้เลือกไทยกัญญาค่ะ สำหรับเรานะ
ยกเลิก เลือกไว้ System Choice 4 คานายาไทย Voices Assistant Preset Images Pronunciation การแจ้งเตือน
อีโมจิก็ไปเลือกเป็นไทยกัญญานะคะ
อยู่ในรายชื่อ 5 รายการ ยกเลิก เลือกไว้ System Choice คานายาไทย ไทย Voices Assistant Images Pronunciation Preset Numbers Pronunciation Preset Cyrillic
เสร็จแล้วก็ปัดมาหาอันนี้นะคะ ปัดมาหาอันนี้ นี่
Preset Latin Letters Pronunciation Voice No Preferences 10จาก13 การแจ้งเตือน Preset Latin Letters Pronunciation Voice
อันนี้ให้ไป เลือกเป็นเอวานะคะขอโทษนะคะถ้า
สหรัฐอเมริกา 1จาก 2อยู่ในรายชื่อ 2 รายการ
มีเสียงไอ้นี่เข้า
เลือกไว้ No Prefer Ever อังกฤษสหรัฐอเมริกา1 Ever อังกฤษสหรัฐอเมริกา1 Voices Assistant Preset Latin Letters
โอเค แล้วก็ย้อนกลับออกมาไปหา Per Voice Setting
กลับปุ่มอยู่ Smart Voice Setting Voices Assistant Per Voice Setting Per Voice Setting นำทางขึ้นปุ่ม
ไปเลือกเอวานะคะ
Per Voice Refresh Voices Ever อังกฤษสหรัฐรอบ Ever อังกฤษสหรัฐอเมริกา Ever นำทางขึ้นปุ่ม F Refresh Voices Voice Preference Volume 80% Speech Rate 100% 3
Speed นะคะ ให้แตะเข้าไปตรง Speed
การแจ้งเตือน Speech Rate 100% 50% ตัวควบคุมการค้นหา
ให้ปัดไปหาตรงคำนี้นะคะ ปัดแตะเข้าไปตรงคำว่า Speed Rate นะคะ แล้วก็แตะเข้าไปแล้วก็มันจะปัดไปปัดขวาไปมันจะมี 100% แล้วก็ให้ปัดขวาไปอีก มันก็จะมี 50% ให้ปรับให้เหลือ 40 ค่ะ
ปิดหน้าจอ
ว้ายขอโทษ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว3:18 นนหนู 45% ตัวควบคุมการค้นหา 40% ตัวควบคุมการค้นหา ยกเลิก ตกลง ปุ่ม Ever อังกฤษสหรัฐอเมริกา นำทางขึ้น ปุ่ม
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะ การติดตั้ง Smart Voice แล้วก็ตั้งค่านะคะ ทีนี้จะลองมาใช้ดู
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความการตั้งเครื่องมือที่ต้อง นำเครื่องมือที่ไม่ได้ตรวจสอบปุ่มตัวเลือกระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูดเลือกไว้ Smart Voice 3จากการแจ้งเตือน ตกลงปุ่ม กำลังใช้ Smart Voice เครื่องมือที่ต้องการ Smart Voice 3จาก3อยู่ในรายชื่อ3รายการ
ตอนนี้ก็เป็น Smart Voice เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มาติดตั้ง Smart Voice นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเท่านี้ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย